เหรียญสเปนที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นคาร์ลอส 3แบบนี้นะครับ ยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ สำหรับ สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ นัดรับเหรียญที่ปั๊ม ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลาครับ วันนี้นัดรับเหรียญสเปนสองเหรียญนะครับ ที่ปั๊ม ปตท. อำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ ซึ่งเหรียญสเปนที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นคาร์ลอส 3แบบนี้นะครับ ยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ สำหรับตอนนี้ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนี่จะเป็นรุ่นเฟอร์ดินนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยถูกสุดในบรรดาของเหรียญสเปนนะครับ รับซื้ออยู่แค่เหรียญละ 500 ถึง 1,500 บาทนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยผมฝากตลอดเลยนะครับว่าอย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดนะครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยถึงแม้ว่าขนาดยังทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยครับ ไม่งั้นราคาตกนะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆ กันนะครับ ว่าที่ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญสเปนสองเหรียญนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยอายุ 200 กว่าปีนะครับ แต่ว่าราคาไม่แพงเท่ากับเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ รุ่นนี้มีชื่อว่าคาร์ลอส 3นะครับ ตอนนี้รับซื้ออยู่เหรียญละ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ เหรียญที่สองนี่ก็จะเป็นเหรียญเฟอร์ดินนะครับ เหรียญเฟอร์ดินนี่อายุ 200 กว่าปีนะครับ แต่ว่าราคาแค่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ เหรียญนี้เนี่ยก็พอสวยหน่อยนะครับ จมูกอะไรก็ยังโด่งอยู่ เส้นผมก็เห็นชัดเจนนะครับ นี่เจ้าของเขาเก็บมาดีนะครับ อาจจะมีรอยนิดๆ หน่อยๆ ไม่เป็นไร เพราะว่าสภาพผ่านการใช้งานนิดหน่อย แต่ว่าเจ้าของเขาเก็บมาดีนะครับ เหรียญพวกเนื้อเงินนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเหรียญพวกเนื้อเงินนะฮะ อย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ด แม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยครับ ไม่งั้นราคาตกได้นะครับ นับภาษาอะไรถ้าเราไปแช่กับ น้ำยาต่างๆ อย่างเช่นน้ำยาขัดห้องน้ำ บางที ไปแช่กับ ฉลามหรือว่าลิโพพวกนี้ทำให้ผิวเสียเลยนะครับ เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาไม่เข้าใจ เขาเข้าใจว่าดำๆแบบนี้ไม่สวย เขาก็เลยเอาไปแช่กับน้ำยาทำให้ผิวเสียนะครับหนำซ้ำบางคน เอาแปรงไปขัดอีกนะฮะ เอาแปรงสีฟันขัดก็ทำให้ผิวเสียหมดเลย แล้วก็มีรอยด้วยทำให้ราคาตกนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยผมฝากหรือว่าย้ำตลอดเลยนะครับว่าอย่าไปขัด อย่าไปล้าง อย่าไปเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาขายร้านผมเนี่ยผมก็ฝากตลอดเช่นเดียวกันว่า ถ้าจะขายร้านผมเนี่ยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือว่า ส่งรูปมาร้านผมไม่มีว่าที่ราคาหลักแสน ราคาหลักพันก็คือหลักพัน ราคาหลักร้อยก็คือหลักร้อย ไม่มีว่าราคาหลักแสนนะฮะ ถ้าบางเพจในที่ราคาหลักแสนเพื่อที่จะหลอกให้เราโอนค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกันสินค้า หรือว่าค่าใบเซอร์อะไรต่างๆของเขาเนี่ย เราต้องมีสตินิดนึงนะครับ ต้องนึกคิดนิดนึงว่าเราจะขายของเราต้องได้เงิน ไม่ใช่ว่าเราจะขายของเราต้องเสียเงินให้เขา เขาล่อเราด้วยการตีราคาหลักแสนเพื่อให้เราโอนค่าใช้จ่ายอะไรของเขาก่อนนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี1903และ1904เราดูตรงนี้นะฮะ03กับ04ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี1907 1908และ1909นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100ถึง200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่8นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง
จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ20 บาท 3 รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศลต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือวาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ
ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ